ผมเกื้อ แล้วคนเนี้ย คู่มั่นผมเฮียเหลียน ครอบครัวของเรา ตกลงกันให้เราสองคน มั่นกันตั้งแต่เด็กๆครับ ฟังดูน่าเหลือเชื่อใช่ไหมล่ะ พวกเรามีสัญญาเดทกันอาทิตย์ละครั้งครับ ดูเราสองคนก็มีความสุขกันดีใช่ไหมล่ะ แต่ความจริงแล้วอ่ะ ดอกไม้ ดอกไม้อีกแล้วไม่มีมุกอื่นบ้างหรือไงวะ
ถ้าไม่มีดอกไม้อะก็ไม่ใช่เดทจริงไหม เดี๋ยวทานของหวานเสร็จแล้วอ่ะกลับเลยนะเฮียมีงานต้องกลับไปเคลียร์ต่อ ได้ไหมหนูเกื้อ
ไม่ได้ พูดอย่างนี้ได้ปะล่ะเฮียก็มาอย่างนี้ทุกทีอ่ะโดนบังคับมาอย่างไงวะแล้วเนี่ยบ้านทำสวนดอกไม้เหรอจะให้แม่งทำไมทุกครั้งวะผมไม่ยงไม่แอบเรียบร้อยแม่งแล้วถ้าเฮียไม่เต็มใจอ่ะ ก็เลิกเดทไปดิ
หนูเกื้อ ได้ไหมหนูเกื้อ
ได้สิครับเฮีย สู้ๆนะครับ แพ้เขาอีกแล้วไม่ใช่ตัวกูเลย
วันนี้ที่เพนตากอนเป็นยังไงบ้าง
สถานการณ์ที่เพนตากอนวันนี้ไม่สู้ดีเลยครับนายเพราะที่ผับลับข้างๆมีโชว์ของคิริน
คิรินเหรอ
แต่ผมมีไอเดียดีๆครับนะ
ไอ้เกื้อ
พรุ่งนี้มึงมาอีกวันได้ไหมวะ มึงมาทีไรร้านกูคนเยอะตลอด
พรุ่งนี้ไม่ได้เหรอพี่เจ ผมมีเดทกับเฮีย
นี่แสดงว่ามึงจะต้องแอปเป็นคุณหนูอีกแล้วใช่ปะ แล้วเมื่อไรจะเป็นตัวของตัวเองวะ
เฮียเขารับไม่ได้หรอกไม่เป็นไรเพื่อเฮีย ผมเอาอยู่
หนูเกื้อกลับไปก่อนเลยนะพอดีเฮียมีงานด่วนไม่ต้องรอ
ไม่เป็นไรครับเฮีย เกื้อรอได้ครับเพราะว่าเกื้อรักเฮียครับ ว่าที่เฮียมั่นกับเกื้อเฮียมั่นเพราะว่าเฮียรักเกื้อ หรือเพราะว่า
มันเป็นคำสัญญาที่เฮียให้ไว้คุณตาของเกื้อผู้ที่มีพระคุณสูงสุดในครอบครัวเฮียและที่เรามั่นกันเนี่ย
พอเหอะเฮีย ก็ถ้าเราสองคนไม่ได้รักกันแล้วอ่ะ มันก็ถอนมั่นกันไปเลย
มั่นใจแล้วเหรอ แล้วเฮียถอดมั่นกับเฮีย
เฮียจะตอบตรงๆว่าเฮียอยากแต่งงานกับคนไม่ใช่กับตุ๊กตา
นี่เกื้อน่ารักเหมือนตุ๊กตาเลยนะครับ
ตุ๊กตา แอนนาเบล
กูมั่นใจ ต่อจากเนี้ยกูจะเป็นตัวเอง No more เกื้อกีรติคนข้างรัก
ใจเย็นๆนะเว้ยเพื่อน เดียวเองก็เหมือนกันอะ ทุกวันเนี้ย เดาใจอี้โคตรยากเลย พวกเฮียเนี่ยเดาใจยากอย่างเลยเนาะ
กูถอนมั่นกับเฮเลียแล้วนะ
ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์
จริงๆก็ดีแล้วปะไงมันก็ไม่มีเซนส์แต่แรกอยู่แล้ว
ใช่ไหมมีที่ไหนเด็กผู้ชายสองคนโดนจับมั่นกันแต่เด็กอ่ะ
ต้นโลกเขาเปิดกว้างไปถึงไหนละ มึงคิดดีแล้วใช่ปะ
เห็นอากาศร้อนๆได้ซื้อน้ำมาให้นะครับเกื้อ
ขอโทษนะครับเกื้อเขาดื่มแต่น้ำแร่ตากิเลนของคู่หมั้นของเขาอะครับ
มึงจะถอนมั่นกับหนูเกื้อเขาจริงๆเหรอวะ
ไม่
ถ้ามึงสองคนไม่เปิดใจคุยกันยังไงมันก็ไม่รอดว่ะ
มึงยังไม่รู้อะไรตั้งเยอะ
เอาจริงนะเว้ย เขายังเด็กยังมีตัวเลือกเยอะถ้ามึงมัวแต่จับผิดเขาอะระวังจะไม่ทันนะเว้ย
เฮีย เฮียมาได้ไงอะ
อย่าลืมนะ ว่าเราคือคู่หมั้นกัน
เฮียบ้าปะเนี่ยก็เกื้อบอกแล้วไงว่าเกื้อจะถอนมั่น
ก็เฮียไม่ได้ถอนแต่ถ้าหนูเกื้อไม่อยากให้เฮียอยู่ที่นี่ ก็มาอยู่กับเฮีย โอเคไหม
ไอเดียว กูเข้าใจแล้วอะ ว่าความรักเป็นเรื่องของคนสองคน แม่งแปลว่าอะไร
เดี๋ยวนี้โกหกเฮียเก่งนะเราอะ
ตอนแรกเดียวอยู่ห้องเกื้อครับเดียวก็เลยมาเป็นเพื่อนเกื้อครับเฮีย
คนเดียวก็รู้ปะว่าเฮียไม่ชอบคนโกหกอะ
เฮียยังไม่รู้จักตัวตนเกื้อด้วยซ้ำอะ
เราแต่งงานกันได้จริงๆเหรอครับ เฮียจะทำอะไรอ่ะ
เฮียอยากรู้จักหนูเกื้อมากขึ้น อยู่นิ่งสิครับหนูเกื้อ
เฮีย เฮียเกื้อยังไม่พร้อม
ไหนๆเราก็ต้องเข้าฝั่งเข้าฝากันอยู่แล้วอะ